มันเอารถมาเฮ็ดอีหยังบัด โกแขกเอารถมาเฮ็ดอีหยัง เฮ็ดหยังมันก็เลยเอามาหยัง ฮะ เฮ็ดหยัง
ครับ
ตั้งปั๊ม มันบ่ควรบ่ <laughs> มาครับมาเมืองโกแขกจูนปั๊มเฮ็ดจังไหนเฮ็ดจังไหน เบิ่งวิธีตั้งให้มันกินน้ำมันนะครับปั๊มแบนปั๊มแบน โกแขกสิเฮ็ดจังไหนเอา ครับ โกแขก Channel ฝากเอาไปติดตามช่อง YouTube เพิ่นเด้อ ช่องชื่อช่องว่าโกแขก Channel
ไขควงแบน ฮะ
ฮะ
ไขควงแบน
ไอ้กล้องแบนนี่ยัง เอาเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลมึงกันนะมันควันดำบ่นี่ เดี๋ยวครับควันบ่ดำเดี๋ยวมาถามเมืองโกแขกเพิ่นสิ ปรับน้ำมันลง ให้มันควันนะครับ รถแรงมันต้องควันดิ โอ้สีรถเพิ่นก็แจ่มแต่ว่า
ไขควงมันมีกับมีกัน
สีรถโกแขกแจ่มบ่ครับ โอ้สุดยอดสุดยอด สวยสวยสวย นะครับเป็นอันนี้เป็นเทอร์โบ 7610S นะครับ อันนี้พี่เล็ก Modify มาติด ให้นะครับผม ผู้สนับสนุนหลักของช่องเพทาย Channel นะครับ สุดจริงเรื่องเทอร์โบต้องเล็ก Modify นะครับผม แต่งานท่อ เนี่ย งานท่อต้องเป็นช่างเบียร์ท่อซิ่งนะครับ อันนี้ก็สุดจริงเรื่องท่อเหมือนกันนะครับฝีมือไม่ต้องพูดถึง รอยเชื่อมนี่สุดยอดเนียนกิ๊บ ปรับยังไงปรับยังไง โอ้ใส่ซ้อนแล้วบ่เนี่ยนี่ให้ควงมามีบ่ ปรับจักรอบนี่
รอบหนึ่งรอบหนึ่งกัน
เดี๋ยวครับเอาลองมือกันนะ โอ้ควันแล้วควันแล้ว เอาอีกเอาอีกเอาอีกรอบนึง เอาให้มันดำปึ๊ดเลย เดี๋ยวเพิ่มน้ำมันให้เทอร์โบจักหน่อยนะครับมันแห้งโพด เอาเข้าเมืองบัด โอ้ได้การได้การ โอ้หอนพ่อมเว้ย หอนแล้วหอนแล้ว แต่มึงบัวกันไหนมันขึ้นอยู่บ่ โอ้ยมันไม่เห็นครับต้องให้ผมลงไปทางข้างล่าง โอ้สุดยอดสุดยอด <laughs> โอ้แน่นอนแน่นอนสุดยอดเลยโกแขก นะ เอียงก่อ รถแต่งต้องขับแรงกันวะ
รถแรงครับแรง
ถ้าขับบ่แรงสิแต่งไม่ให้หยังกันวะ
โอ้ยเบิร์ดนั่นแหละเนาะ
<laughs> นะครับ โกแขกว่า รถแต่งมาแล้วต้องขับแห้งนะครับ โอ้ยโอ้เสียในการนะโกแขก
รายการเนาะ
ฮะในการนี่เลย โอ้แรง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 
ไอเบิ้ลไอเบิ้ล
ฮะ
ไอเบิ้ล
เอาดับ ยังก่อนรถแต่งยังก่อน
โอ้ย
คอนเซปต์ยังก่อนรถแต่งยังก่อน หันมาได้ไหมล่ะ รถแต่งต้องยังก่อน
โอ้ยรถแต่งต้องแรงเลย
รถแต่งต้องขับแห้งกันวะ
ขับแห้งรถแต่งต้องขับแห้ง
ถ้าขับบ่แห้งเด้
โอ้ยบ่แต่งแล้ว <laughs> แต่งมาอย่างแต่งมาแตกยัง
<laughs> นี่ครับโกแขกว่ารถแต่งต้องขับแรงนะครับถ้าขับไม่แรงจะแต่งมาทำไมวะท่าน
แต่งมาอย่าง
เอาอันนั้นดิรถซื้อแกงจะแรงได้ไง
โอ้ย
อันนี้ว่าไม่รถซื้อแกงกันวะ
มึงแม่นรถสีแกงมึงสีรถมึงสี
มึงสีปฏิเถอะ โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน
โอ้ขี่เขาเมาออกไอ้บัง
โอ้เดี๋ยวว่าเป็นไงครับ ตอนที่แรกกันควันสีขาวๆมนๆจักหน่อยบันโกแขกปั๊บลงไปเท่าใดวะหัน ปั๊บจักรอบ
สองรอบครึ่ง
สองรอบเครื่อง ควันดำเป็นเหล้าขึ้นมานะครับนี่แสดงว่าบูทนี่ขึ้นเลยครับเมื่อกี้บูทขึ้นเกือบหานะครับขนาดเบิ้ลซื้อ ปกติจอดเบิ้ลบูทบ่ขึ้นนะครับ นี่บานในเวลาไถติดนักมันจะขึ้นประมาณเกือบผุนแล้ว7 8 9 10ผุนนี่เนาะ
อายโดนหลายอายเพิ่นรถบ่งาม
ฮะ
อายโดนหลายอายเพิ่นรถบ่งาม
รถบ่ง่ายของสั่งรถเฮาได้ล่ะ เฮาบ่ได้ขอเงินเพิ่นมาซื้อเนาะ รถเฮาเนาะเฮาก็อยากโชว์รถเฮาเนาะเฮาแต่งล่ะ <laughs> นี่ครับรถกัวแขกกับรถผมนะครับ กันรับผิดชอบร่วมกัน ไอ้ผู้เฒ่าเพิ่น ยกให้แล้วครับแล้วแต่สิเฮ็ดเอาว่าซั่น ห้างก็ซ่อมเองว่าซั่น รถแต่งมันก็ต้องห่างไว้แล้วนะครับรถแต่งอ่ะ แต่รถเดิมๆยังห่างเลยเป็นว่าโกแขก
แม่
เออรถแต่งว่าห่างเป็นไปบ่ได้
ธรรมดามันแรงก็ต้องห่างดิ
เออมันต้องความแรงมันต้องแลกมาดิ ความแรงมันต้องแลกมากับความพัง
ย่านห้างก็จอดไปแล้ว
<laughs> โอ้นี่ว่ากวนดีวะ <laughs> เอาโอเคครับผมนี่ก็พามาชมโกแขกเพิ่น
ให้ย่านห้างจอดไว้
โกแขกเพิ่นมาจูนน้ำมันจักหน่อยนะครับบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นอีหยังเพิ่นอยาก สงสัยเพิ่นอยากโหดครับสงสัยอยากโหดอยากโหดก็เลยปรับน้ำมันลงจักหน่อยครับให้มันกินน้ำมัน หลายกว่าเก่า เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ